รูปเลยนะครับหนึ่งสองสาม
เฮแบบอนาถกันมากเลย
โอเคครับอ่ะเดี๋ยว
ทั้งรูปทั้งวิดีโอเลย
เชิญเข้ามาทางนี้เลยนะครับ เรายื่นเอกสารให้เจ้าที่พร้อมกับบัตรนะครับเนาะ
ค่ะ
ทัวร์ลูกออสทัวร์ลูกออส
เมอร์มานี่มาเกมเมอร์ไปมาเกมเมอร์มา
มืออย่าวิ่งวุ่น
จูงมือมันไว้เถอะ
ใช่ใช่ เที่ยวไหนกันครับ
ไปเที่ยวคิงโรมัน
คิงโรมัน เราจะไวหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีก็ถึงแล้ว เพราะว่านี่นี่เป็นเรือเรือช้าของเราเป็นเรือเร็ว
น้ำแรงเนอะ
แรงครับน้ำขึ้นเยอะเลย ช่วงนี้ฝนตก
没有啊，他们来了来了
หมดแล้ว
来个杯给你来。
มานี่มานี่มานี่ พี่แกม
来了。 เดี๋ยวมั่วก็ปิวนั่งข้างในไปนั่งไปนั่งดู
นี่มีกระจก
มีกระจก
มามามานี่
ขยับเข้าไปข้างในเลยครับ
ไปเข้าไปเข้าไป
ค่ะขยับเข้าไปด้านในเลยนะคะ
ไปนั่งตรงนี้เนี่ย ของอะไรก็ไม่รู้ เออนั่งกับยายอ่ะ
เออนั่งกับยายนั่นแหละเห็นละเออ
เออ โบมี่โบไม่เห็นไพ่เอาลงมาเหือจะออกแล้วนี่โบเห็นหดน้ำซ้ำเห็นฝน บักเซียวยางออกมาแล้วบักเซียวยางขับรถออกมาแล้ว
มาเลยครับ
มีที่ให้อาหารปลาไหมนะ
หยุดหยุดหยุด
แอม
หยุดหยุด
โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ
สาว อันนี้นั่ง นั่ง
อันนี้จะเป็นเราเรียกว่าหมู่บ้านสีบุญเรืองค่ะอ่าเห็นไหมคะอยู่ด้านหน้าก็คือเขาจะให้คนพม่าเขาเช่าอ่าเพื่อทำธุรกิจ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเข้าไปกราบไหว้ขอพร ก็คือจะมีอยู่ที่สองตำหนักตำหนักแรกจะเป็น ตำหนักของพระแสนเซ่ตำหนักที่สองก็คือจะเป็นตำหนักของพระทันใจ ตำหนักของพระแสนเซ่ก็คือพระที่ นำมาก็คือจะได้มาจากแม่น้ำโขงมีอายุราวๆก็ประมาณสองร้อยกว่าปีเลยอ่าหลังจากกราบไหว้ขอพรเสร็จแล้วก็คือจะไปกราบไหว้ที่หลวงพ่อทันใจก็คือเขาสร้างขึ้นมาได้แค่ สิบหกชั่วโมงเองค่ะไม่ว่าทุกท่านจะขออะไรเขาก็ให้ดังสมใจแต่ว่าถ้าขอหวยเนี่ยต้องปอคิวนิดนึงนะคะเพราะว่าไกด์มาเกือบทุกวันก็ยังไม่ถึง <laughs> ต้องปอคิวนิดนึงแล้วก็ยังมีพระนาคปกด้วยที่นี่มีท่านใดที่เกิดวันเสาร์บ้างคะวันเสาร์อ๋อวันเสาร์ก็คือจะเป็นพระนาคปกจะพาทุกท่านไปกราบไหว้ขอพรพระนาคปกก็คือจะเป็นพระองค์ใหญ่เลยที่สวยที่สุดในอำเภอเมืองต้นผึ้งเลยเพราะว่ามีแค่วัดเดียวอ่า
ว้าว
ตอนนี้เราก็ถึงที่วัด ศรีบุญเรืองแล้วนะคะอ่าก็นี่เห็นไหมคะหนังสือที่เขาเขียนเขาบอกว่าบุญนำพาเรามาก็คือเรา มีบุญทั้งหมดถึงได้มาถึงวัดนี้อ่าโอเคค่ะถึงแล้วค่ะ
ไอ้เนี่ยกูเนี่ย
เดี๋ยวมาวัดดาวก่อนนะคะเดี๋ยว เข้าไปกราบไหว้ขอพรตรงที่วัดอ่าพระตำหนักของพระแสนแต้หลังจากนั้นก็มากราบไหว้ขอพรพระทันใจตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูปหมู่กันตรงที่พระนาคปกตรงนี้นะคะ
มาแล้ว
โอยนิดหน่อยนะคะ อ่าอันนี้จะเรียกว่าเกาะดอนซาวเห็นไหมคะต้นใหญ่ๆก็คือจะเป็นต้นดอกงิ้วหมดเลยมีทั้งหมดประมาณห้าร้อยกว่าต้นอ่า
นี่มานี่มานี่
เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงที่เทพธิดาต่อต้านยาเสพติดตรงโน้นนะคะ
เจมส์ โอ้โหโคโค่อย่าเดินกับเขาอย่าดื้อนะคะดื้อปิ๊เปียเลยนะ ห้ามกวนพี่เขานะ
อันนี้จะเป็นเกาะเกาะหนึ่งตรงนู้นจะมีแม่น้ำโขงไหลผ่านแต่ว่าตอนนี้ก็คือเขา เขาได้ปิดถนนเรียบร้อยละ
เออก็ที่ตรงแล้ว
เพราะว่าสร้างเขาจะสร้างเป็นสะพานสะพานตรงฝั่งนู้นนะคะ
อัพเฟซรัวๆเลย
ยังไม่ได้อัพเลย
เอาเอาแบบ
ไม่มีรูปไม่ได้มาไงอยู่กับเพชรอ่ะ
ดึงดึงดึงสนุกมากเลย
อะไรตก
เออเออ
อันนี้จะเป็นหมู่บ้านจำลอง อันนี้เขาจะจำลองหมู่บ้านต่างประเทศก็คือลาวไทยพม่า อันนี้จะเป็นหมู่บ้านของลาวๆนะคะเมื่อก่อน
แล้วนั้นนะ
เมื่อก่อนก็คือ
แล้ววันนั้นนะคะ
ฟังฟังเกมเมอร์
เมื่อก่อน
พี่เขาพี่เขาพูดตัวเองเลยอย่าไปแทรก
เมื่อก่อนคนลาวหมู่บ้านก็คือจะเป็นแบบนี้เลย เพราะว่าเออเขาสร้างบ้านสูงแบบนี้ก็เพื่อว่าเขาเมื่อสมัยก่อนเขากลัวพวกเสือ
หืม
แล้วก็งูก็เลยสร้างแบบหมู่บ้านสูงๆนิดหน่อย เพราะว่าสร้างสูงก็เพราะว่า อากาศมันจะได้เย็น อ่า แล้วก็ข้างล่างก็คือจะ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อันนี้เป็น ฝนตกกันเร็ว
อีกรูปหนึงนะครับ หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวต้องขอไลน์อะไรนะไกด์นะเนี่ย
ได้ค่ะ
ครับ
ขอไลน์ไกด์ไว้
ขอดูลูกหน่อย
ขอรูป
อ่าขอดูรูปอีกแล้วเหรอโอ้โหโอ้ยหล่อหล่อมากเลยหล่อหล่อมากเลย
ดูลูก แล้วแล้วนี่นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง หล่อมากเลยเหรอ
เออก็ปล่อยมาเดี๋ยวยืนดูข้างๆมัน
ด่ามันด่า ด่ามันมากก็เหนื่อย แต่มันอย่าไปดื้อใช่ไหม
แกว่าเขาเยอะจับ
สามารถเดิน
อันนี้ไม่
เลย
ออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ถือไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
แกมาแกมาขอดูจับแขนอ่ะ
ไม่ ไม่ได้เดิน
อ๋อดูตรงนี้ใช่ไหมอ่าดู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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ดูดูเฉยๆจับไม่ได้ครับ ดูเฉยๆได้
เห็น แต่แกมาขอเดินกับเขาได้ไหม
แต่เอาอยากจะจับแขนไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
ไม่ใช่ถึงเดินกับเขาอ่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะได้
ถึงเดินไม่จับแขนอ่ะ
อันนี้จะเป็นร้านมาล่าชงชิ่ง
มาจับแขนใช่ไหมมามาได้ได้ได้
ที่เผ็ด ที่เผ็ดที่อร่อยที่สุดในย่าน
วาลี
สุดยอดความเผ็ดเผ็ดมาก
อันนี้ถือว่ายังไม่เปิดใช่ไหมคะ
บางร้านก็คือเปิดแล้วบางร้านก็คือยังไม่เปิดเนี่ยร้านนวดร้านอะไรก็มีหมดเขาก็
ส่วนใหญ่เขาจะเปิดกลางคืนเหรอ
คะ
ส่วนใหญ่เปิดกลางคืน
ยิ่งดึกก็คือยิ่งมีคนเยอะ เนี่ยมี เค เอฟ ซี ก็มีหมดเลยอ่าร้านชาไข่มุก
อะไร
ร้าน เค เอฟ ซี ร้านมาล่าร้าน
ถามเจ๊ก็จะกิน
ซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือจะอยู่ด้านหน้าหมดเลย
สอง
ว้าว
ไปช้อปปิ้งไหม
ว้าว ว้าว
ที่นี่สามารถชำระเป็นเงินบาทไทยได้หยวนได้หมดเลยอ่า
อ๋อโอเค
เขาจะคิดเป็น rate ห้า ถ้าเป็นหยวนก็คือจะจ่ายง่ายกว่า
โหได้เหรอ
เอา เค เอฟ ซี ก็ได้ที่ไทยไม่ค่อยมีนะ
แต่ เค เอฟ ซี ที่นี่จะแตกต่างที่ประเทศไทยนะคะ
เอามีเป็นตัว
ที่ที่ประเทศไทยซื้อหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากินสี่คนก็คือเหลือเยอะ แต่ว่าที่นี่
เดี๋ยวถ่ายรูปแกมาด้วย
อ่าร้อยเก้าสิบเก้าหยวนกินคนเดียวยังไม่อิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไม่เป็นตัวเนี่ย
มีไก่เป็นตัวด้วย
เค เอฟซี
อันนี้ราคาก็คือจะเป็นหยวน
หยวน
อ่าหยวนหมดเลย สามารถชำระเป็นเงินบาทไทยได้
เค เอฟ ซี จริงไหมเนี่ยมันมีไก่เป็นตัวด้วย
มีของจีนไง
หนึ่งสองสาามหนึ่งสองโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเชิญเข้าไปด้านในนะคะ มาที่นี่ก็คือเหมือนมาถึงที่ประเทศจีนนะคะข้างในก็คือสวยมากอ่าถ่ายรูปด้านใน จะเชิญขึ้นมาตำหนักแรกค่ะอันนี้จะเป็นผ้าสังกระจายไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะเข้าไปด้านใน เดี๋ยวเข้ามาด้านนี้เลยค่ะ
เข้าไปทะลุข้างหลังเลย
เหลือแค่ไหนอ่ะ
ต้องถอดรองเท้าใส่ได้เลย
ไม่ต้องถอดรองเท้าค่ะใส่รองเท้าเข้ามาได้เลย อันนี้วัดจีนก็คือไม่ต้องถอดรองเท้าแต่ว่าถ้าเป็นวัดลาวก็คือต้องถอดอันนี้ เหยียบนะคะ แยกการแกะสลัก ปกติก็คือเราจะลูบบนโค้งเขาข้างในจะเป็นพระที่ร่ำรวยมั่งคั่ง ถ้าลูบไม่ถึงก็คือสามารถลูบบนเท้าได้ เขาขอพรปกติก็คือจะลูบบนโค้งยิ่งลูบก็คือยิ่งรวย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 
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม ยิ่งรวยยิ่งรวยตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ลูบบนเท้าก็ได้ค่ะ
คือกับชิโร่อาชิจิโร่
ระวังระวัง ค่อยๆค่อยๆระวัง
เหมือนอยู่เหมือนอยู่ในจีนเลย
อ่าส่วนตำหนักด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตำหนักของพระแม่ พระเจ้ากวนอิม
รอด้วยค่ะ รอ รอรอด้วย โอ้ย มาได้ไงเนี่ย
ระวังสะดุดโอ้ระวังนะระวังนะระวังสะดุดนะ
จะมาขอดูรูปได้ไหม
อันนี้เป็นวิดีโอลูก
จะมาขอดูวีโอได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่
สิบกว่าล้าน
อันนี้ก็เข้าไปเลยเหรอคะ
อันนี้ถอดรองเท้าครับ
ใช่กำลังจะคิดเลยว่า
ถอดรองเท้าเข้าไปด้านในนะคะ
ถอดรองเท้าลูก
เราไม่ต้องเข้าก็ได้เราใช้กล้องยื่นเข้าไป
มันจะกินเอ็น
กินเอ็นเหรอ
อันนี้น้ำหนักจะอยู่ที่สิบเก้าตัน ไซส์หยกเป็นหยกพม่าค่ะนำจากพม่าแล้วก็มาแกะสลักเชิญศิลปินทางประเทศจีนค่ะมาแกะสลัก อันนี้ก็คือ มาพร้อมกับการก่อสร้างสร้างในเขตนี้เลย มาพร้อมๆกัน สามารถเดินเข้าไปด้านในอ่าวนดูรอบๆ ตรงนี้ก็เป็นเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันอ่ามีทั้งหมดสาม สามสิบสองปางอ่า ปางด้านนี้สิบ
อย่าไปอย่าไปใกล้
อยากดูบ้องลีโอ ทำไมไม่ให้เนี่ย
ไม่ดื้อกับไม่ไม่ดื้อกับน้าเขานะไม่เปี้ยเลยนะลูก
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มีเหมือนกันเลยเหรอ
นี่เหมือนกันเลย
<laughs>
ฉันมาขอเดินดูผลไม้ได้ไหม
ได้เข้าไปข้างในก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยออกมา
มีใบยาอนามัยงานเลยที่จะนั่งตู้ก็เหมือนต้อง
มีแต่กินผักอะ
อืมมีแต่ผัก
มีแต่ผักแล้วก็มีแต่ผลไม้ได้กินผักแล้วกินผลไม้หมดเลย ได้กินผักแล้วเหม็นมาก มันติดไปเลยนะ เห็นไหม เห็นผักไหมคะ มันนั่นมันกล้วย ไอ้มือ ไอ้ไอ้ไอ้มือ ไอ้ไอ้มือ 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 ไอ้ไอ้มือ
มีคนอยู่บ่
อะไรอ่ะ
มันเค็ม
นี่อร่อยไหมลูก
เออไอ้ไอ้ความเป็น
ไม่นวลแล้ว
จะมาขอถือให้ดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยังมันยังมันยังไม่ได้บันทึกเดี๋ยวเราถ่ายไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวรอให้มันบันทึกก่อนเดี๋ยวก็ไปดูนะ ตอนนี้กำลังถ่ายอยู่
ไปดูแล้วคุณอุ้ยมัน
ถูกมากเสียมา
อยากเห็นของป่าไม่มีขาย
ทางโน้นครับทางโน้น
ไปดู
มันจะวางกับพื้นเออวันนี้วันวันศุกร์นี่มันไม่ค่อยมีถ้ามีมีวันเสาร์อ่ะ
เรามาไล่สดอีกบาท มาเก็บมากเลยสั้นบาท
เป็นตำหนักเจ้าแม่กวนอิมอันนี้จะเป็นตำหนักของพระบางร้อยแปดองค์อ่าตักบาตรร้อยแปดข้อ แล้วเชิญ ด้านนี้นะคะ
แต่น้ำอ้อยอยู่
สนใจ
น้ำไม่ใจกันนะ
ตอนนี้ไม่สนใจทำบุญแล้วสนใจน้ำอ้อยอย่างเดียว
ทำอะไรอ่ะ
กลับมาไป
ซื้อเทียนพรรษา
อ๋อซื้อไอ้ที่ไหว้
เนี่ยเนี่ยค่ะตรงนี้ก็มี
ตรงนี้ก็มี
โน้ตของในวัดก็มีขาย
รู้ว่าสนใจน้ำอ้อย
ขอใจแก่อ้อยเหรอ
ไม่ค่ะเทียนพรรษา
จะไม่อยากกินน้ำแดงจะกินน้ำแดง
ไม่ได้เขาไม่ได้ให้เรากินเขาไหว้พระ
เทียน
นี่แล้วแล้วแต่ศรัทธาใช่ไหมหรือว่าเป็น
โอ้อันนี้ไม่มีราคา
อันนี้เท่าไหร่
ประมาณเขาได้เลย
ใช่อ่ะ สังฆทานหนึ่งชุดหนึ่งสี่สิบหยวนหรือว่าสองร้อยบาท
สี่สิบหยวนสองร้อยบาท
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวให้
อ่ะ อันนี้
ว่าเลย
ซีโนอาอาอาซูซีโนกาอู
ครับครับครับ
ครึ่งเดียวใช่ไหม หมดเลย
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติสิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเม วะสมิสันตุสัพเพปุเรนโตสังฆปาจันโทปนาลาโส ยะถา มณีโชติลาโส ยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศสันตุมาเตภวะวันตารโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสานิจังมุทาปัจจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขังภา ลัง
ผูกข้อมือ ผูกแขนพี่กายก่อน
แกเทียนถือถ่าย ดู ก่อน เขียนต้องรอคนเดินตามด้วยนี่เขียนเป็นนำหน้าก่อน
อันนี้มันขายเป็นกิโล คนละห้าร้อยบาท
มันมีมาม่า